ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่า รู้ไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมี unemployment rate ที่ต่ำมาก เรามี unemployment rate ต่ำแต่จริงๆแล้วไส้ในน่ากังวลมาก
ครับ
แรงงานเราจะลดลงอย่างฉับพลันเลยนะครับในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า
เรากลายเป็นสังคมอาวุโสของอาเซียนไปแล้ว
ถูกต้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับ ในรายการนั้นนะครับ
innovative wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับก็จะนำความรู้ทางด้านการเงิน แล้วก็เศรษฐศาสตร์มาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจเป็นประจำนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราเลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานในประเทศไทย
โอเค
อ่านะครับหรือว่า labor market ในประเทศไทยทำไมเราจึงเลือกหัวข้อนี้นะครับเพราะว่าในตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับทางภาครัฐครับผมเขาได้ทำอะไรครับอาจารย์คณิต
ปรับค่าแรงขั้นต่ำเนาะ
อืมนะครับก็คือในประเทศไทยนะครับเราจะมีค่าแรงขั้นต่ำนะครับซึ่งเป็นค่าแรงที่คนใช้แรงงานทุกคนเนี่ยนะครับต้องการนะครับอยากให้มีการปรับ
ครับ
นะครับอยู่เป็นประจำนะครับนะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับในล่าสุดตอน หนึ่ง มกราคมเนี่ยนะครับเรามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับออกเป็นสี่พื้นที่ด้วยกันก็คือสี่พื้นที่สี่กลุ่มเนี่ยนะครับจะได้ค่าแรงไม่เท่ากัน
โอเค ครับ
นะนะครับนะก็คือจะมีพื้นที่นะครับที่จะได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยสี่ร้อยบาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับนะสี่ร้อยบาทต่อวันเนี่ยก็จะได้อยู่สี่จังหวัดด้วยกันนะครับก็จะมีภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับนาระยองนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอำเภอนะครับคือเกาะสมุย
โอเค อ่า
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สี่จังหวัดก่อนอันนี้คือทั้งจังหวัดเลยเนาะ ส่วนสำหรับสุราษฎร์คือให้แค่อำเภอเกาะสมุยเท่านั้นนะ
ถูก
โอเค
อ่านะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับก็จะมีพื้นที่ที่เป็นอะไรครับ
ครับ กว้างใหญ่ระดับจังหวัด
อ่าท่องเที่ยว
อ่าถูก
โรงงานนะครับก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับแล้วก็มีท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับก็คือเกาะสมุยนะฮะ
อืม ครับ ถูกครับ
แล้วก็มีพื้นที่นะครับที่จะได้ค่าแรงนะครับสามร้อยแปดสิบบาทต่อวัน
ครับ
นะครับก็จะมีอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จะเรียกว่าท่องเที่ยวและบวกเศรษฐกิจด้วยก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็น่ศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาค
ใช อันนี้ก็เหมือนกับเป็นหัวเมืองใหญ่แล้วกัน
ครับ
นะครับที่มีธุรกรรมการค้าขายเยอะนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่สามครับผมก็คือได้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ครับ ครับ
ต่อวันนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ครับ
รวมหกจังหวัดเลยทีเดียว
โอเค
นะครับแล้วก็ส่วน
ชลบุรีสูงกว่ากรุงเทพเนาะ
เออใช่
เออ
นะครับแล้วก็ส่วนจังหวัดอื่นๆครับก็ลดอ่าก็จะเป็นค่าแรงปกตินะครับที่มีการเพิ่มประจำปีเพื่อให้มันสอดรับกับเรื่องของเอ่ออัตราเงินเฟ้ออะไรต่างๆนะฮะนะทีนี้ตรงนี้นะครับก็หลายคนนะครับอาจจะรู้สึก
ครับ อัตรา เงินเฟ้อ
พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนก็อาจจะคาดหวังว่าเราอยากมีค่าแรงขั้นต่ำนะครับวันละสี่ร้อยบาทนะครับทั่วประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับนะทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเรื่องของโครงสร้างของการเรียกระบบแรงงานในประเทศไทยก่อนแล้วกันนะเราลองมาเข้าใจนิดนึงว่าเอ๊ะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่า
โอเค
นะนะครับเราก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นนะในมิติของการกำหนดโดยภาครัฐ
เพราะมันคือขั้นต่ำใช่ไหมคำว่าขั้นต่ำในความเป็นจริงอัตราตลาดในบางอาชีพบางงานก็
อืม ถูก
ขึ้นอยู่กับความต้องการแรงงานหรือความต้องการทักษะแบบนั้น
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราเชื่อในหลักของเขาเรียกว่า free market แล้วกันเนอะ
ครับ
เราก็จะเชื่อว่าเราก็จะมีแรงงานที่แน่นอนแรงงานทุกคน ก็จะต้องต่อรองต่อรองราคา
ครับ
ค่าแรงของตัวเอง นะครับในขณะที่ ผู้ใช้ผู้ที่ต้องการแรงงานนะครับก็คือบริษัทสถานประกอบการต่างๆก็จะต้องประเมินว่าค่าแรงระดับไหนสามารถหาได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมิติปกติมันก็เหมือนกับ demand แล้วก็ supply
ถูก
นะครับที่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะต้องมีคนวงนอกนะมาเป็นคนกำหนดเพราะว่าบางครั้งการกำหนดของคนวงนอกเนี่ยอาจจะทำให้สู่เกิดการยึดติดกับราคาหรือว่าอาจจะเป็นระดับราคาที่ไม่เหมาะสม
ครับ
นะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีค่าแรงขั้นต่ำที่กำหนดโดยเขาเรียกว่าไตรภาคี
ครับ โอเค
อ่านะครับคำว่าไตรภาคีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ก็เป็นการเขาเรียกว่ามาจากภาคส่วนของ government มาจากภาคส่วนของ employer นะครับแล้วก็มาจากภาคส่วนของลูกจ้างก็คือ employees เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าโอเคการที่เรามีไตรภาคีเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยให้
โอเค
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่าแรงผู้ได้รับค่าแรงเนี่ยได้มาพูดคุยกัน
ได้แสดงความเห็นมีการหารือกันแล้วก็หาข้อบรรลุร่วมกันในที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม ถูกต้องนะครับนะทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เราชอบพูดคุยกันเยอะมากเลยก็คือค่าแรงเนี่ยปรับครั้งสุดท้ายเนี่ยในปีคศสองพันสิบสอง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งปรับขึ้นแบบกระโดดเลยนะครับมาเป็นสามร้อยบาทนะครับต่อวัน
อืม
แต่ทีนี้อันที่ถ้าเกิดพูดตามหลักความเป็นจริงของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในชีวิตจริง ค่าแรงขั้นต่ำมันก็จะเป็นไปตามการแข่งขันของของตลาดแรงงานนะ
ครับ
นะครับคือค่าแรงขั้นต่ำมันก็จะเป็นแค่กฎหมายที่เหมือนกับทำให้ แรงงานที่
ไม่สามารถต่อรองได้อ่า
อ่าถูกต้องสามารถบอกเลยว่านี่คือกฎหมายไทยนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำอย่างน้อยเท่านี้นะอ่าแต่ว่าในความเป็นจริงสมมติแรงงานที่มีทักษะสูงแรงงานที่มีความสามารถเนี่ยเขาก็สามารถต่อรอง
ครับ ครับ
ได้ค่าแรงที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ อ่านะครับทีนี้ ถามว่าแล้วทำไมในประเทศไทยนะครับจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องมีเรื่องของการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอืม
ก็ถ้าวนกลับไปตะกี้ก็คือถ้าเราคิดว่ามีคนที่ไม่สามารถต่อรองเองได้แล้วต้องการได้รับการดูแลจำนวนเยอะการดูแลโดยภาครัฐก็เป็นเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนกลุ่มนั้น
อืม ถูก อืม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุสำคัญเลยนะครับก็คืออันนี้เป็นการที่สรุป characteristic โดยการวิจัยของ บี ไอ เอส นะครับเขาสรุปมาเขาบอกว่าแรงงานไทยส่วนใหญ่เป็น
ครับ
low skill
โอเค
อ่าด้วยความที่เราเป็น low skill เนี่ยทำให้แรงงานเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะมีอำนาจต่อรองได้สูงนะครับอ่าแต่ว่าถึงแม้ว่าเราเป็น low skill นะครับแต่จุดเด่นอันนึงของตลาดแรงงานไทยก็คือเรามีลักษณะของ labor supply ที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูง
อ่าเขาหมายความว่าไงนะยืดหยุ่น
อ่า flexible เอ้ย flexible นะครับก็คือความยืดหยุ่นเนี่ยเกิดจากการที่แรงงานสามารถที่จะย้ายพื้นที่ทำกิน ย้ายลักษณะของงานนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดได้นะครับในแต่ละช่วงเวลาในระดับหนึ่งนะ
อืม ครับ โอเค
อันนี้ต้องบอกยอมรับว่าเป็นจุดแข็งของประเทศไทย
โอเค
อ่าตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดที่สุดเลยนะครับเรื่องของ flexibility ก็คือตอนเกิดวิกฤตโควิด
โอเค
อ่าตอนเกิดวิกฤตโควิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือห้างร้านต่างๆอ่าเมืองท่องเที่ยวต่างๆปิดตัวลงหมดเลยแล้วแรงงานทำไงอ่ะ
อ่าก็ต้องกลับบ้านถ้าเกิดเขามาจากถิ่นฐานอื่นใช่ไหม
อาจารย์คณิตใช้คำว่ากลับบ้านนะเพราะอันนี้คือสิ่งที่เป็นคีย์หลักของประเทศไทย
อ่า ครับ
นะไม่ไม่เหมือนประเทศอื่นนะประเทศอื่นไม่มีคำว่ากลับบ้านนะ
อืมโอเค
ประเทศไทยเนี่ยมีคำว่ากลับบ้านคำว่ากลับบ้านก็คือกลับภูมิลำเนาของตัวเองซึ่งภูมิลำเนาของตัวเองส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าครัวเรือนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะมีช่องทางทำกินมีที่ดินทำกินอยู่ในระดับหนึ่งนะครับมีวิธีการในการหารายได้ในภูมิลำเนาของตัวเองในระดับหนึ่งถึงแม้แต่ว่าสาเหตุที่เขามาทำงานในเมืองเขามาทำงานในภาคอุตสาหกรรมก็เพราะว่าได้รายได้สูงกว่า
ครับ โอเค ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความยืดหยุ่นตรงนี้สูงนะฮะนะแล้วก็ประเด็นต่อมานะครับก็คือเราก็มักจะมีคนที่ได้เป็นค่าจ้าง wage earner เนี่ยค่อนข้างน้อยอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันในประเทศไทย
อืม เอ๊ะคำว่า wage ที่เขาว่าเนี่ยเขาใช้เหมือนกับอ่าเป็นค่าจ้างรายวันหรือเปล่า
ไม่ก็เหมือนกับเป็นค่าจ้างประจำ
อ๋อโอเค
อ่าที่จะต้องได้เป็นประจำ
โอเค
อ่าทีนี้ไอ้คำว่าเรามี small share ของ wage earner เนี่ยมันเกิดจากการที่แรงงานไทยส่วนใหญ่ของเราเนี่ย
ครับ
มักจะเป็นการจ้างแบบ
รายวันหรือเป็นรายจ็อบอะไรอย่างงี้อ่า
เออ ถูกต้องใช่มันไม่ได้มีความสม่ำเสมอความมั่นคง
คือจริงๆเป็น gig economy มาตั้งแต่ก่อนคำนี้จะฮิตแล้วว่างั้นเถอะ
อืม <laughs> ถูกต้องใช่ใช่ใช่จะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับด้วยลักษณะของเราเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้
โอเค
bargaining power ของ worker เราเนี่ยต่ำมาก
อืม ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำคนอื่นก็มาทดแทนได้มีคนพร้อมจะรับจ็อบนี้ตลอดเวลาอย่างงี้
อืม ถูก ถูกต้องนะครับแล้วก็อาจจะนึกถึงเรื่องของแม่บ้านนะครับนึกถึงงานงานงานสวนดูแลสวนงานคนขับรถนะครับงานทำความสะอาดต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
ถามว่าเรามี demand สูงไหมให้เรามี demand สูงนะ เพราะว่ามีคนต้องการที่ให้แรงงานพวกนี้มาช่วยเราทำงานเยอะ
แต่บอก supply สูงยิ่งกว่า
อ่าก็คือไม่ประเด็นก็คือ
อืม
supply เนี่ยนะครับก็มีสูงแต่ว่า supply ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะต่อรอง
โอเค
นะครับต่อรองเรื่องของมันไม่เหมือนกับต่างประเทศอย่างเช่นแบบในสหรัฐอเมริกา เรามักจะได้ยินข่าวแบบประมาณว่าแรงงานคนหมายถึงคนใช้แรงงานเนี่ยแบบ
ครับ
ทำอาหารหรือว่าล้างจานหรืออะไรเนี่ยเขาโอ้โห
อืม
ต่อรองค่าแรงเขาสูงนะ
อืม
นะครับแบบประมาณว่ามันอาจจะดูเป็นเหมือนเป็นงาน low skill แต่ด้วยความที่ supply เขาอาจจะหาไม่ค่อยมี
โอเค
อืมนะครับอันนี้ก็เลยเป็นลักษณะของประเทศไทยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมประเทศไทยเราเนี่ยถึงจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอืม
ครับ คืออีกมุมหนึ่งที่ลองนึกขึ้นมาเนี่ยก็บางทีเรื่องการต่อรองที่เกิดขึ้นเนี่ยบางองค์กรเขาจะเป็นสหภาพของเขาเนาะ
อืม ครับ อืม
แต่คำว่าสหภาพของบ้านเราก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่มีไม่กี่หน่วยงานไม่กี่องค์กรที่จะมีการต่อรองลักษณะกลุ่มนี้ที่เกิดขึ้นนะ
ครับ อืม ใช่ต้องยอมรับว่า พูดถึงสหภาพแรงงานส่วนใหญ่มักจะเกิดกับรัฐวิสาหกิจ
ครับโอเค
แม้กระทั่งบริษัทขนาดใหญ่ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ย ก็น้อยมากนะครับ
อืม
ที่จะมีสหภาพแรงงานทั้งๆที่เรื่องของสหภาพแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าปกติ
โอเค
ของของการ การที่แรงงานจะรวมกลุ่มกันได้
แต่กำลังพูดถึงกลุ่มที่จริงๆแล้วการตั้งสหภาพก็เป็นไปได้ยากกว่าด้วยซ้ำเพราะถ้าเกิดทำกับบริษัทก็มีกลุ่มก้อนให้สามารถรวมตัวกันได้มีคนที่ต่อรองอีกฝั่งโดยตรง
นะครับ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่าเขาทำงานแบบค่อนข้างจะยืดหยุ่นก็แปลว่าวันนี้ก็อาจจะทำงานให้คนหนึ่งอีกวันจะทำงานให้คนหนึ่งก็ได้เพราะไม่ต่อรองกับใครเหมือนกัน
ครับ อืม ถูกอ่า อันนั้นก็ก็เป็นประเด็น
เพราะคู่ต่อรองเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
อ่า
ใช่นะครับแต่ด้วยความที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เรามีเศรษฐกิจมาเนี่ยนะครับในยุคใหม่ เราไม่ค่อยเจอลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็น wage price spiral เลย
โอเค
อ่าทีนี้สำหรับคนที่อยู่วงนอกของเศรษฐศาสตร์นะครับอาจจะไม่เข้าใจครับว่า
อ่า
wage price spiral คืออะไร นะครับไอ้ wage price spiral เนี่ยคือเกิดจากกรณีที่บางครั้งเนี่ยเรามีลักษณะของเงินเฟ้อขึ้นมา ก็คือราคาสินค้าอะไรต่างๆแพงขึ้นพอเงินเฟ้อแพงขึ้นปุ๊บก็เลยจะทำให้แรงงานทำไมครับ
ก็ต่อขอค่าแรงขึ้นอ่า
อ่าก็ต้องต่อรองค่าแรงจากอ่านายจ้างก็จะต้องเพิ่มเวจพอเพิ่มเวจปุ๊บมันก็อาจจะทำให้ยังไงต่อครับ
ต้นทุนก็เพิ่มต้นทุนก็เพิ่มราคาสินค้าก็เพิ่ม
อ่าต้นทุนเพิ่ม ถูกต้องนะครับราคาขายของสินค้าต่างๆที่ นายจ้างเขากำหนดก็อาจจะเพิ่มขึ้นตาม
ครับ
ในขณะที่แรงงานก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการต่อรองสำเร็จก็จะทำให้เงินเฟ้อนั้นทำไมฮะ มันไปต่อเรื่อยๆเลยเหมือนกับเป็นวัฏจักร
อ่า เพราะมีซื้อได้ไงใช่มันก็แบบวนไปก็คือของเท่าเดิมแต่ว่ารายได้มากขึ้นค่าใช้จ่ายมากขึ้นเอ๊ะมันก็ดูเหมือนกับมีความอ่าหักล้างกันเองอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ อืม อืม ถูกต้องซึ่งในลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยไม่เกิดครับ
โอเค
อ่าในแต่ในต่างประเทศเนี่ยอย่างสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปนี่เกิดนะ
โอเค
นะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่เกิด ในประเทศไทยเงินเฟ้อส่วนใหญ่มักจะมาจาก supply
อืมพวกพลังงานอย่าง
ก็คือมาจาก cost push มากกว่าที่จะมาจากการดึงโดย
นี้นะโอเค
demand จากทางฝั่งของแรงงานนะครับ
โอเค
นะอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่อยากให้เราเข้าใจนะทีนี้อีกภาพหนึ่งครับที่เรามักจะได้ยินแล้วก็มีการพูดคุยกันเยอะมากเลยคือ รู้ไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมี unemployment rate ที่ต่ำมาก
อืม
ต่ำมากจริงๆนะครับ อันนี้คือจากข้อมูลนะครับ Thai Labor Force Survey เนี่ยนะครับ unemployment rate ของประเทศไทยเวลาเขาดูนะครับ อันดับแรกคือเขาต้องดูก่อนว่า working age population เราทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในฝั่งทำงานกับคนที่ทำงาน
ครับ
active เนี่ยอยู่เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งจากคนที่ทำงาน active ที่ที่สามารถทำงานได้แต่หางานไม่ได้เนี่ยนะครับ
อ่า
มีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ หรือ สามแสนกว่าคนเองอะ
เพราะว่า unemployment ของเรานิยามจากคนที่พยายามหางานแต่หาไม่ได้เนาะเพราะตะกี้ไอ้ฝั่งที่อาจารย์บอกว่า
อืม
inactive เนี่ยเขารวมของคนที่ไม่ทำงานแล้วไม่คิดจะหางานด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ ซึ่งไอ้คนที่ inactive เนี่ยนะครับ ก็จะมีฝั่งที่อยู่ในการศึกษาเรียนอยู่
อ่าเรียนอยู่เพราะเขานับอายุสิบห้าขึ้นไปสิบห้าขึ้นไปอาจจะเรียนต่อโอเค
อ่าถูกต้องเขานับสิบห้า ขึ้นไปแล้วก็มีฝั่งของที่เป็นเอ่อ homemaker นะครับ
ก็เป็นคนดูแลบ้านว่างั้นอ่ะอ่า
อ่าคนดูแลบ้าน retire นะครับ disable นะครับแล้วก็อื่นๆนะ
ครับ โอเค
แต่เอาเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ย unemployment rate ของเราที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่นับจากเฉพาะคนที่ active ในการหางานเนี่ยนะครับ ต่ำมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะ
ครับ
ถ้าเกิดในสหรัฐอเมริกาเนี่ย unemployment rate อยู่แถว สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
อ่า นะครับ
ผมเห็นเลขหนึ่งนะนะรู้สึกก็แบบ
อืม
อ๋อก็นะ unpaid family worker ทำงานในครอบครัวแล้วก็แบบว่าไม่ได้รับค่าจ้างอ่ะแต่คำว่าทำงานในครอบครัวเนี่ยคือแบบ
โอเค นะฮะ อ่า
ผมล้างจานช่วยที่บ้านอยู่เขานับไหมอ่ะ
โอเคครับผม อ่า เอางี้ดีกว่านะฮะ
อ๋อ
ก็คืออันเนี้ยก็เลยจำเป็นจะเป็นประเด็นที่อยากจะชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบ
ครับ
ว่า unemployment rate ในประเทศไทยที่ต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่าไปดีใจว่า โอ้โหประเทศไทยเราเจ๋งกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศ
ครับ
แล้วหลายคนเนี่ยจะไปตีความว่า unemployment rate ต่ำ เศรษฐกิจเราก็ต้องดีสินะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูไส้ใน
อืม ครับ
คนที่เป็น employ ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มีถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเอ็ด ล้านคนที่ self employ
โอ้แล้วเนี่ยจะบอกว่าตัวเอง self employ อ่ะผมอะไรอ่ะตอนนี้อ่ะช่วงหลังเห็นวัยรุ่นชอบมาเป็นนักลงทุนอ่ะอ่ะผมลงทุนอยู่กับบ้าน
อืม ครับ อืม อ่า
self employ ไหมอ่ะ
self employ
โอเค
อ่า ว่าเราเราเป็นนักลงทุนนะ
ถูกอ่ะ
นะครับ หรือคนที่เป็น self employ เยอะที่สุดเลยในประเทศไทยคือ
ครับ
farmer ครับ
อ่าโอเค
เกษตรกรก็คือเป็น self employ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เราเยอะมาก
โอ้ยอย่างนี้สมมติวนกลับไปตอนช่วงโควิดอย่างเงี้ยบอกกลับภูมิลำเนาอ่ะ
อืม อืม
ก็คือไม่ได้ทำงานบริการไม่ได้ทำโรงแรมไม่ทำอาหารไม่ได้อยู่ภาคท่องเที่ยวแต่กลับบ้านไปที่บ้านพอดีที่บ้านมีมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่
อืม ถูก ถูก ก็ถือว่า
มีงานแล้ว
ถือว่ามีคาราถูกต้อง
โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย unemployment rate ในประเทศไทยก็เลยไม่ได้สูงมากนะ
อ๋อนี่คือความลับของข้อมูลตรงนี้อ่า
อ่า ใช่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีภาคการเกษตรที่คอยแบกรับนะแบกรับอ่าแรงงานเราอยู่นะฮะ
เป็น อ่าโอเค ครับ
กับอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์คณิตพูดขึ้นมาคือ unpaid family worker
นั่นอ่ะหกล้านคนนะ
เออหกล้านคนเอ๊ะมันคืออะไรก็อาจารย์คณิตก็นึกถึงคนที่ช่วยทำงานไม่ถึงขนาดล้างจานในบ้านหรอกอาจารย์คณิต
อ่า โอเคโอเค
ก็อย่างเช่นสมมติเราเป็น self employed คือเราเปิดร้านอาหาร
ครับ
เราก็อาจจะมีลูกหลานเหลนโหลนพี่ป้าน้าอามาช่วยล้างจานมาช่วยเป็นบอยมาช่วยอะไร
อ๋อ โอเคโอเคเอาก็ถือว่าทำแหละถือว่าทำอืม
อ่า เออใช่
ก็คือไม่ได้รับการไม่ได้รับการว่าจ้างโดยตรงสุดท้ายเงินกงสีก็เป็นของครอบครัวไหม
นะครับ อืม ถูกต้องใช่ประมาณนั้นไม่ว่าถ้าเกิดเป็นเกษตรกรก็จะเยอะมากเลยพี่ป้าน้าอามาช่วยกันเกี่ยวข้าวมาทำอะไรอย่างนี้
อ่า โอเค ครับ ทีเนี้ยคำถามก็คือว่าเกี่ยวข้าวเนี่ยปีละครั้งนะอาจารย์
อ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดเกี่ยวข้าวปีละครั้งอ่ะนับทั้งปีป่ะว่ามีงานทำโอเค
โอ้ต้องนับสิก็มันเป็นถือว่า
อ๋อเหรอเกี่ยวข้าวทีเดียวเลยนะหรือเถอะวันนั้นว่าปีนั้นทั้งปีมีงานทำนะ
ก็ก็เป็น ใช่ก็เพราะเพราะว่ามันมันเป็นลักษณะของของของการ cropping ของเรา
อันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเลขมันต่ำจัง
<laughs> ครับผมนะไม่ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเอาแบบที่อาจารย์คณิตพูดเนี่ย unemployment rate ของเรามันจะสวิงเลยนะฮะ
โอเคใช่จริงจริงใช่
แบบบาง season ก็จะสูงแต่จริงไม่ใช่ก็คือในเมื่อเราอันเนี้ยเรา
อ่า
cropping ประเภทยางพารา
ครับ
ผลไม้อะไรต่างๆโอเคมันมี season อยู่เพราะฉะนั้นช่วงที่มันไม่มี season เราก็คาดหวังว่าแรงงานกลุ่มนั้นเขาก็อาจจะมีเก็บหอมรอมริบรายได้ทำอย่างอื่นไป
ทำอย่างอื่นได้นะ ก็มีได้ยินว่าก็ทำอย่างอื่นเหมือนกันอย่างเช่นอ่ะช่วงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยให้เตรียมไว้เลยว่าเราจะต้องเราต้องเตรียมกำลังพลไว้เพิ่มเพราะว่าพนักงานเราบางส่วนคงกลับบ้านไปช่วยที่บ้านแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม ครับอืม ครับ อ่า ครับอืม ครับ อืมถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะสังเกตเห็นว่าอย่าเพิ่งไปดีใจครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีคนที่บอกว่า employ เนี่ยอยู่ถ้ารวมเอา self employ กับ unpaid family รวมกัน สิบเจ็ด ล้านคนนะ
จริง
ที่เราบอกว่าเขา
โอ้โห
employ แต่จริงๆแล้วลักษณะของ employ ของเขาเนี่ยไม่ได้มี ความมั่นคงมีความผันผวนสูง
ผมจะรู้สึกเตะตาอีกเลขหนึ่งนะอาจารย์
อืม ครับ
ข้าราชการ
อ่า
หรือหรือว่าทำงานให้ภาครัฐสามล้านคน
โอเค ถูกต้อง
รัฐวิสาหกิจสี่แสนคน
ครับ
สามล้านสี่แสนคนนี่มันประเทศประเทศเล็กๆเลยนะ
อ่า <laughs> ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ในเชิงของราชการเนี่ยมีคนพูดกันเยอะว่าเราอะจ้างงานราชการเยอะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดผมเป็นภาครัฐนะผมก็คิดหนักนะครับ
ครับ
ว่าผมจะลดค่าราชการเราหรือเปล่า
อื
เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้าราชการไทยหลายคนที่เราจ้างงานมาเนี่ยเราส่วนหนึ่งเราจ้างงานเพื่อให้เขาได้มีรายได้ขั้นต่ำแบบวุฒิปตรีวุฒิปวชปวสเหมือนกันนะ
ครับ อ่าซึ่งอันนี้เกินขั้นต่ำที่เราคุยกันในบริบทของค่าแรงรายวันแต่ว่าก็เป็นค่าต่ำขั้นต่ำในแง่ของถ้าเป็นเงินเดือนละกันว่าขั้นต่ำเงินเดือนคนเราที่พอจะใช้ชีวิตอยู่ควรจะมีสักประมาณเท่าไหร่
อืม ถูกต้อง อ่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในมองในมิติภาครัฐเนี่ยภาครัฐก็ก็มีมิติว่าถ้าเกิดฉัน lay off คนไปล้านกว่าคนนะเพราะว่าแบบฉันเป็น เอ ไอ ฉันเป็น ภาครัฐในอนาคตเนี่ยเขาก็คิดหนักนะถ้าแปลว่าแล้วไอ้คนล้านคนเนี่ยเขาจะสามารถหา
อืม ครับ
หาหา หาช่องทางทำกินได้ไหม
อ๋อพูดต่อเนื่องจากเรื่อง เอ ไอ ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้เรื่องเอ
อืม อืม
ไอ จริงๆถ้าเกิดบางฝั่งก็มีความน่ากังวลขึ้นมาจริงๆเนาะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมพาอาจารย์นอกเรื่องไปไกลเลยเราคุยเรื่องค่าแรงขั้นต่ำในกลุ่มตรงนี้อ่ะค่าแรงขั้นต่ำคิดว่าเป็นประโยชน์กับกลุ่มไหนบ้างที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้
อืม อ่า อ่า อืมนะเพราะฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำกลุ่มที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็ต้องบอกว่าก็ต้องเป็น self employed
โอเค
อ่าเพราะว่าคนที่เป็น self employed ในนี้ก็คือรวมฟรีแลนซ์แบบที่อาจารย์คณิตพูดเมื่อกี้แหละ
อืม
อ่าพวกพนักงานทำความสะอาดหรืออะไรก็เขาก็เป็นฟรีแลนซ์อ่ะก็คือ self employed
ครับ ครับ ก็มีรัฐต่อรองให้ว่างานด้วยก็ได้
นะครับ ถูกต้อง ใช่นะฮะทีนี้อันเนี้ยความน่ากังวลของประเทศไทยอันนึงแล้วเนอะก็คือเรามี unemployment rate ต่ำแต่จริงๆแล้วไส้ในน่ากังวลมาก
ครับ
กับอีกอันนึงที่โอ้โหวันนี้น่ากังวลมากเลยคือ demographic structure ของประเทศไทยครับ
ครับ
อาจารย์คณิตลองดูภาพนี้ครับซึ่งเป็นการคาดการณ์นะครับโดย สถาบันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยไอ้สองพันห้าสิบ นะครับปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยลองดูลักษณะของ
ครับ
demographic ของเราเป็นไงครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะผมดูไม่ค่อยชัดฐานข้างล่างนี่คนอายุน้อยหรือเปล่าครับ
ใช่ฐานข้างล่างนี่คนอายุ
อุ้ย
ศูนย์ถึงสี่ปี
อันนี้ก็ชัดเลยนะ
สิบสองถึงสิบสี่ ปี ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี
ก็คือว่าเรากำลังเคลื่อนตัวสู่กลุ่มก้อนคนที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยเข้าเป็นก้อนๆแล้วก็เป็นก้อนใหญ่มาก
ถูก ใช่ เออมันเป็นก้อนใหญ่มากเลยนะเมื่อเทียบกับปี สองพัน เพราะปีสองพัน
ๆครับ
เนี่ยก้อนใหญ่จะอยู่แถวประมาณเอ่อ ประมาณสิบ
สี่สิบ
สิบปีถึงสี่สิบห้าปี
สี่สิบ อ่ายังพอทำงานได้อยู่นะก้อนนั้นอ่า
อ่าก้อนใหญ่ใช่อันนั้นคือคือ main main คนทำงานเลย
ทีสองพันห้าสิบก้อนนั้นก็คงถึงวัยที่ขอไม่ทำงานแล้ว
พอปีสองพันยี่สิบนี่เริ่ม aging แล้ว สองพันยี่สิบ
ครับ
aging สองพันห้าสิบ คืออีกยี่สิบปี
ครับ
มีแต่คนเกษียณฮะ
อืม
แรงงานเราจะลดลงอย่างฉับพลันเลยนะครับในอีก สามสิบปีข้างหน้า
นี่ผมก็มีโอกาสได้ไปเกาหลีกับญี่ปุ่นนะเขาก็บอกว่าประเทศเขาก็คล้ายๆอย่างนี้แหละอยู่ตอนนี้ก็เลยต้องมีให้
ครับ อืม
ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นเขาจะถึงขั้นบางทีจะเป็นประชากรเลยนะบอกว่าประชากรตัวเองไม่เหลือแล้วเอาคนอื่นเป็นประชากรก็ได้
อืม ถูก ใช่ อืมใช่
เพราะว่าไม่งั้นก็นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้น่ากลัวมากครับเพราะว่าเรามีการคาดการณ์อย่างนี้เลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ labor force ของเราเนี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราโชว์ตัวเลขกันสามสิบกว่าล้านคนเนาะ
ครับ
อาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ ปลายๆอ่ายี่สิบปลายๆ
ยี่สิบปลายๆทะเลก็ประมาณ สิบ
อืม
เกือบเกือบสี่สิบล้านเหลือมันสามเกือบสามสามสิบล้านเกือบเกือบสามสิบล้านหนึ่งในสี่
อืม ถูก
ในระยะเวลาสามสิบปีข้างหน้า
แต่ว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมว่าอาจจะดูเหมือนกับลดลดไม่ได้เยอะมาก
ครับ
แต่ว่าอย่าลืม ไอตอนปี สองพันหกสิบ ห้าสิบ เนี่ยที่เราเห็นว่า labor force ยังอยู่ปลายๆ
เป็น labor force ต้องถามว่า
เกือบเกือบ
labor force อายุเท่าไหร่
ถูกต้องใช่เนี่ยคือที่จะพูดก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็น
โอเค
labor force อายุมากกว่า ห้าสิบ ไปแล้ว
ครับโอเค
ซึ่งใกล้เกษียณ
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ในมุมของ labor market ในประเทศไทยน่ากังวล ซึ่งหากเราไปไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในต่างประเทศนะครับของ ยู เอ็น เนี่ยนะครับเขาทำข้อมูลเปรียบเทียบมา เขาก็คาดการณ์มาแล้วเหมือนกันนะครับว่า labor force participation ในไทยเราจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะสมมุติถ้าเทียบเป็น index
ครับ
ในอนาคตเนี่ยจะตกลงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่นี่ทั้งกราฟและทั้งระดับเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีเลยนะอาจารย์
อืม ถูกต้องใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าในประเทศไทยนะครับเราเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้ว
ครับ
นะครับในขณะที่ถ้าในอาเซียนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์เนี่ย เขายังเพิ่มขึ้นนะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมอในในมุมของการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเนี่ยเราเจอศึกหลายด้านเลยทีเดียว
เรากลายเป็นสังคมอาวุโสของอาเซียนไปแล้ว
ถูกต้องแล้วเราก็จะมีแรงงานน้อยลงในอนาคต
ครับ
และวันนี้เราก็มีเรื่องหนี้ครัวเรือน
ครับ
มีเรื่องการแข่งขัน
อืม
Old Economy เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งหมดเนี้ยก็เลยเป็นจิ๊กซอว์ต่างๆที่วันนี้เรามาอธิบายทุกท่านให้เข้าใจว่ามีอีก part หนึ่งที่น่ากังวล
โอ้ยเดี๋ยว สัปดาห์ที่แล้วยังพูดถึงเรื่องความน่าตื่นเต้นแล้วก็ hopeful ของ
ครับ
เอ ไอ เลยนะสัปดาห์นี้ทำไมมันหนังคนละม้วนนี้
อืม เออใช่นะครับก็เอาเป็นว่ามันไม่ใช่บอกว่าประเทศไทยเรากำลังล่มสลายนะ
ครับ
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเติบโตอยู่ได้อยู่ถ้าเราหาแนวทางในการเติบโตเพราะว่าอย่างที่บอกเรามี เอ ไอ เรามีอะไรมาช่วยมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถ ทำธุรกิจได้ถึงแม้แรงงานเราจะน้อยลง
สรุปไม่คิดไม่อยากใช้ก็ต้องใช้แล้วล่ะงานเนี้ยโอเค
ถูกต้องใช่นะครับก็สำหรับวันนี้ครับเวลาจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ